สวัสดีครับ อ๋อทำการทดลอง เสียงโหดๆนะครับเจ้าร้อยห้าทะลวง ทะลวงไส้นะครับตัวนี้ก็คือว่าไปทะลวงท่อมา แพ็คใหม่ โอ้ดูอย่างนี้ใหญ่นะครับใหญ่มากเลยร้อยห้า บึกบึน เฮ้ยปั่นตู้ดูก่อนดิ ปั่นตู้ดูดิ ปั่นตู้ ไปนี่ หรือว่าเงียบเงียบ เร็วแรง โอ้ลั่นแน่นอนครับพี่น้อง เกี่ยวสนุกเกี่ยวมันแน่นอนครับ เร็วแรง นะครับเนี่ย ดูครับ โอ้ แรงได้ใจครับคันนี้ ถือว่า รถเข้าปีที่เจ็ดนะครับ การซ่อมบำรุงเราก็ต้อง มีแน่นอนครับ นี่ พร้อมลุย
ครับปักเมื่อ
มาดูอนุพ่อเลย อาอาบอนาอานุโซ่ ฮะ
อ่ะนะ
อาอาอาไออะไรไอไอ อาบอลลูกกลิ้งโซ่
ลูกกลิ้งโซ่ตัวตัวตัวในโคเกียวนะ
เออ
นี่
จะมือโตหัตตะไม่เยี่ยมองเนาะ
ทำไมยังอ๋องเฮ้ยยอดใครยอดไว้ทุกไม่ เล็กคอยเรียบร้อย
เออ
พร้อมลุยจารบงจารบี
เออ
มึง
นี่เรือก่อนนี่ตัวพอเลยเด้อเอาไปไว้โน่นหมดเลย ไปไว้ในห้องเลย นี่ก็คือ เรายังไม่ทิ้งนะครับ เอาไว้ไปสำรองได้ถามว่าไอ้สกีนี่มันก็น่าจะได้สักปีหนึ่งนะ หาเรื่องหมดตังค์จริงๆเลยพวก เปลี่ยนมาหนึ่งปีครับ ใช้งานหนึ่งปีเองเปลี่ยนอีกแล้ว
อยากได้ของใหม่
เนี่ยได้ของใหม่อีก
เดี๋ยวมันไม่แรง
อะไรนะพี่
ไม่ปลาตายที่เพิ่งเปลี่ยนได้ปีเดียวเองแต่มันไม่แรง
มันซิกหมดเลย
ไอ้ไอ้เนี่ยตะแกรงเอาไปนุ่มไหม
เอาไปเก็บนู่นเลยอานุปดูเฮ้ยเลยอานุ
สี
จ้ามตุดอนดะเลยเรียบร้อยตัว
ทำไม ใช้แล้วแบบปิด
เอานี่ไปก่อน
ใส่เรียบร้อยเลยจะจะขยันมาอะไรอีก
นั่น
จบจงเจริญ นี่หนูจำอยู่ท้องจีดะ
อืม
มันมันมีอันไหนที่ใช้ได้ที่ใช้ไม่ได้อันนี้ก็พอจะได้ แก้หรอกแก้ทำ มืออยู่
จบม้วนอันนี้เลย ม้วนแล้วก็มัดให้มันเป็นกลมๆเหมือนเดิม
เอ้ย
เออ
นี่ใบแท็กนะครับตัวนี้สามหมื่นกว่าบาทนะครับนี่ซื้อข้างนอกศูนย์เดี๋ยวรู้เนี่ยซื้อในศูนย์ดีกว่า มีส่วนลด
รถไฟมันแพงกว่าสามพันสี่พันมั้ง
ยังไม่แพงกว่าไอไอไอเต็มเอาไปทำส่วนลดของเราก็มีตั้งหมื่นกว่าเต็ม
ไหน
อยู่ในโทรศัพท์
อ้าวแล้วไม่บอก ซื้อของศูนย์มาอีกข้างหนึ่งของนอกอ่ะ
แล้วศูนย์เขาให้กู้ กู้ได้แสนหนึ่งซื้ออะไร นี่ไปโปรโมชั่นนะครับโปรโมชั่นในการช่วงก่อนเก็บเกี่ยวศูนย์เขา
อันนี้เอาไปหมดเลยฮะ
และของ
เอาอะไรล่ะ ที่รีมีอะไรล่ะ
เออทำอะไรให้มันเสร็จเลยคริสจบเลยเอาอะไรมาลากเลย
วัวนี่ก็เดินออกแล้วระวัง
เออ
นี่มาเลยว่าเลย้
โอ
แบบรับตะกรุมาเลย
หีส่งสออายุไตรโมงกัดโอ้ย
เจือแทนเลยวัดเจือแทนเลย
อืม <laughs>
เมื่อนั้นเราเคยเหรอนะ
ดีลัวลุยเก้าลุยโก้เลย
ไอ้เจ้าจารวีเรียบ
<laughs>
จารวีเรียบนะ
เออ เก็บให้เรียบร้อยนะครับถ้าเอาไว้แล้วไม่ได้เก็บ รับรอง
เอาไว้แล้วก็ทิ้งเลย
อ่าเอาไว้แล้วก็เนี่ยอยู่อย่างนี้แหละเกะกะอยู่อย่างนี้แหละ
เออกูบอกกันจะมีอะไรเก็บหมดเลย
เก็บไป
ขยะเก็บ
เอาไปโน่นไปเช็คไอ้คันโน่นจบเลย คันใหม่ก็ เช็คเก็บให้เรียบร้อย เพราะว่า มีงานเข้าก็ย้ายไปทำได้เลยไม่ต้องวันรอนู่นรอนี่อีก นี่ทีมงานนะครับดูแล โอ้เสียงมันโหดนะครับไอ้เจ้าร้อยห้านี่โหดจัด สองคันนะครับ เดี๋ยวเราจะ มันแน่นอนครับปีนี้ ลงทุ่งไหนลั่นทุ่งนั้นแน่นอน ส่วนเรื่องเครื่อง เรื่องอะไรไม่ต้องพูดถึงครับคูโบต้า ความทนทาน ของเครื่อง ไม่ต้องห่วง ส่วนระบบการ เก็บเกี่ยวของ ตัวรถเกี่ยวเนี่ยก็ติอย่างเดียวครับช่วงล่างอันนี้ก็ได้เสนอเข้าไปแล้วนะครับ ในช่วงที่เราไปเปิดตัวเจ้าร้อยแปดเขาก็ถามสอบถามว่า ต้องการให้ปรับปรุงในข้อไหน ผมก็เลยเสนอว่าช่วงล่างนี่ก็ถือว่าไม่ผ่านนะครับ ให้ไปแก้ไขมานะครับ ส่วนเรื่องอะไรนะครับอะไรผมก็ได้ เสนอนะครับว่า ช่วงเก็บเกี่ยว ก็อยากให้สต็อก อะไรนะครับ ทุกรุ่นนะครับไว้ทุกศูนย์ ทุกจุดทุกศูนย์ให้ ให้มีความพร้อมนะครับ เพราะว่า เวลาเราเก็บเกี่ยวนะครับเราทำเวลากันนะครับเวลาไม่เยอะนะครับเวลาเรามีอยู่แค่ยี่สิบกว่าวัน นะครับส่วนอะไรนั้นราคาเราไม่เคยเกี่ยงนะครับ แต่ว่า ขอให้ไปที่ศูนย์แล้วมีของให้เราแค่นั้นพอ นะครับไม่ใช่ว่าไปมุ่งหน้าไปที่ศูนย์ แต่ว่าจะไปเอาของไปปรากฏว่าของไม่มีให้ มันเสียความรู้สึกนะครับ นี่ มันต้องทำเวลาครับต้องทำเวลาเอาเอ้ย เอาพญานาคไปไหน นี่ไปแล้วเอาขายนะครับตัวนี้ ขาย
ขายของเก่า
สามหมื่นห้า
ก็
ใครสนใจโทรมา
วัว
ของใหม่เราซื้อมาเท่าไหร่สามหมื่นหนึ่งพันอันนี้เราขายสามหมื่นห้า
ของเก่าแล้วมีราคาแพง
นี่อ๋อเหมือนพระเลยเนาะ
เอานอกยังแพง
ยิ่งเก่ายิ่งแพง
ไอ้พี่รถนะ
เออ
เอารถแรงมาลากเลย ประตูไปดิ
นี่ เดี๋ยวเราจะลากไปไว้ที่สวนของเรา อันนี้ก็สำรองได้นะครับถ้ามันขาดกลางคันก็ ใช้ตัวนี้แทนได้
โอ้ทำไมนะน้องขาดนี่เนาะ
เอ
ไม่ขาดเฮ้ยชบเธอเลย
อ นี่ เก็บไว้ให้ดี
แต่ก่อนแท็กยังเบี้ยว รุดมันลงตรง ตรงแล้ว
อ๋อคอยดูนะครับว่าเราจะเก็บเกี่ยวกันวันไหนนะครับเดี๋ยวเราจะถ่าย ลงให้ดูนะครับ ว่ามันจะจวดอย่างที่ เขาล่ำลือไหมนี่ไอ้ร้อยห้าบ้าพลัง อ๋อสวัสดีครับ